ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เป็นวันอังคาร วันที่ 9 นะครับ เดือนเมษายนนะครับจัดโปรโมชั่นสงกรานต์นะครับของ Sarot Thodsaporn ครับมีอยู่ 3 ไซส์นะครับยี่ห้ออิสกินะครับตัวนี้จะเป็นอิสกิ273 หรือ 27 แรงเครื่องยนต์ 3 สูบพวงมาลัย power นะครับเป็นตู้แอร์นะครับจากปกติ 300,000 บาทเหลือ 275,000 บาทนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเครื่องเกียร์ท้ายผ่านยางสวยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น อิสกิ TA 215 หรือเรียกกันว่า 21 แรงนะครับเป็นพวงมาลัย power ระบบหาง manual ธรรมดาสวยครับเก่าญี่ปุ่นมีหลังคาเรียบร้อยนะครับจากปกติ 165,000 บาทเหลือ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาท power ระบบหาง manual ธรรมดา21แรงนะครับแล้วก็จะมีตัว 23 แรงนะครับตัวนี้จากปกตินะครับ 195,000 บาทเหลือ 185,000 บาทส่งฟรี200 กิโลครับของแถมแขนกลาง1ตัวของแถมถ่ายน้ำมันเครื่อง1ชุดนะครับเช็คน้ำมันเผาหน้าน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ จุดรั่วซึมทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับจาก 300,000 เหลือ 275,000 บาท TA 215 ตัวนี้จาก 165,000 บาทเหลือ 145,000 บาท ตัวนี้จะเป็น 23 แรงครับมี roll bar มาเรียบร้อยจาก 195,000 บาทเหลือ 185,000 บาทจัดโปรช่วงสงกรานต์นะครับ ย้ำนะครับจัดโปรช่วงสงกรานต์นะครับ นี่ครับนี่ครับถ้าใครดูคลิปนะครับก็บอกว่าช่วงจัดโปรนะครับมีอยู่3ตัวนะครับวันนี้นะครับสวยๆรับประกันคุณภาพโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับส่งฟรี200 กิโลนะครับ นี่ครับ นี่และอะไรเราก็เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ วันนี้ก็จัดโปรก่อน3คันนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ คันนี้เหลือ 275,000 บาทตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์นะครับ คัน21แรงเหลือ 145,000 บาทจาก 165,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัว23แรงตัวนี้นะครับสวยๆเลยครับใช้งานมา600กว่าชั่วโมง 195,000 บาทเหลือ 185,000 บาท 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ เผื่อท่านใดที่ดูคลิปนี้ครับบอกจัดโปรช่วงสงกรานต์นะครับโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ย้ำเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับขอบคุณครับ